กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มรูปงามได้บังเอิญเจอกับประตูวาร์ปข้ามมิติ แล้วเขาก็บังเอิญเข้าไปในประตูวาร์ปโดยบังเอิญอีกทีหนึ่ง
โอ้โห นี่มันอะไรกันนี่แบบลองเข้าไปดูสักหน่อยได้ไหม นี่มันรูวาร์ปข้ามมิตินี่นะ แล้วก็บังเอิญโผล่มาที่อาธานอตรงนี้ โอ้โห บังเอิญจริงๆเลยนะ ใช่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 
ทันใดนั้น Bolt Baron ก็ได้พบกับหญิงสาวรูปงามถือพัด
โอ้โห บังเอิญอีกแล้ว บังเอิญอะไรกันนักกันหนา บังเอิญเจอหญิงรูปงามชื่ออันใดหรือน้องสาวเออ
โอ้โหโหฉันมีนามเต็มเต็งว่า U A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  to anyone เรียกสั้นๆว่ายุยจ้า ตอนนี้เจ๊ต้องแก้ปัญหาให้ชาวเมืองกลับมาสงบสุขเหมือนเดิม หลังจากที่องค์ชายรองปกครองได้ห่วยแตกมากๆ ประชาชนเนี่ยมาไม่ข้าวจะกินแล้วน้ำมันก็แพงโลกกติกฟงก็ตกโอ้ยปัญหาเยอะเจ๊ปวดหัวมาก แต่ตอนนี้ตัวเองไปช่วยเจ๊หน่อยได้ไหม
ได้เลยอาเจถึงเราจะทำบันพลือกันดีนี่ ที่แปลว่าทำยังไงงั้นทำยังไงกันต่อ
ต้องตอของปัญหาคือ ไอ้หมิง ถ้าเราจะจัดการหมิงได้ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลาย
ในขณะนั้นเองหมิงผู้อยู่เบื้องหลังปัญหาทุกอย่างกำลังเชื่อมจิตกับผู้คนอย่างเมามัน
เชื่อมจิตเชื่อมจิตเชื่อมจิต
นี่ไอ้หมิงหลายทีจังแล้วนะเลิกเชื่อมจิตกับผู้คนสักทีผู้คนเดือดร้อนกันไปหมดแล้วนี่ไอ้ยาเจ็บหัว
จะเรียกข้าว่าหมิงไม่ได้ ชื่อเต็มของข้าคือ อาจารย์น้องหมิงผู้เชื่อมจิต
ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกลองกันแลไหมเราสักทีตัวตัวลองกันดูไหม
สู้ๆนะเจ้าหนูสายฟ้าของเจ๊ไปเลยช็อคไฟฟ้าแสงโวลต์ใส่มังเลยปีกา ปีกา ปีกา
อย่าแล้ว ไอ้ ไม่จริงข้าสู้มันไม่ได้หรือเนี่ยสายฟ้าของมันช่างทรงพลังนัก
ปิกาจู
เฮ้ยข้าไม่ไหวแล้วครูบาล่างมืดช่วยหมูเด้งด้วยหมูเด้งกำลังโดนทำร้าย หยุดนะเจ้าหนูสายฟ้า <coughs> หยุดทำลายหมูเด้งเดี๋ยวนี้หยุดข้าบอกให้หยุด <coughs>
สวยแล้ว นี่เจ๊พามาเจอท่ามหาจอมเวท Sorcerer Supreme แห่งโลกซิกที่วังซิกหรือนี่แต่ไม่ต้องกังวลปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเชงครูบาช่วยหมูเล่งด้วยหมูเล่งกำลังจะโดนครูบาลังมึกทางลาย
ข้ามาแล้วไม่ต้องกังวล ข้าจะปัดเป่าความชั่วร้ายนี้เอง
ไม่
เผื่อวางไปยาฮูสำเร็จแล้วอาเจในที่สุดเราก็ทำได้
ต้องขอบคุณมากนะที่ช่วยเหลือเจ๊มาโดยตลอด
ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับเจ๊ที่ได้ร่วมมือกันนะครับ
ถ้าไม่รังเกียจไปบ้านเจ๊มา บ้านเจ๊มี Netflix นะมีปลาว่ายน้ำถอยหลังด้วยไปดูแมวบ้านเจ๊ไหม
เอางั้นเลยเหรอตกลงก็ได้ตกลงสิไปจ้ะ
งั้นตามเจ๊มาเลย <laughs>